ยินดีที่ได้รู้จักเด้อค่ะเฮ็ดช่องบ่น้อ อะไรอยู่ข้างหลังข้างตึง ตึงตึงอะไรอยู่ข้างหลัง เป็นอันนั้นเด้อจ้าไม่ใช่อันนี้ เป็น เครือไม้เป็นเถาวัลย์เอาให้พ่อให้พ่อ เป็นเถาวัลย์เป็นเครือกระทกลกเป็นเครือสาวรส เป็นเครือสาวรสจ้า เขาจากไปแล้วกับผู้สาวสกลนคร ปล่อยให้แม่นั่งงอน <laughs> พี่นานาสิวะ <laughs> พี่นานายังอยู่อยู่นี่บอเล็ก เขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดไลค์รัวๆแต่หน้าจอสองครั้งก็เป็นการให้กำลังใจสาวอึ่งอะเด้อค่ะ ใช่อยู่เดี๋ยว สวัสดีพี่วินไหนค่ะเฮ็ดหยังกิน มื้อนี้ได้ตำบักฮุ่งนะคะ ตำบักฮุ่งใส่เม็ดกระถินของเฮา เม็ดกระถิน ตำบักฮุ่งผัดหมี่ ผัดหมี่ใส่น้ำตาลใส่อันนี้ซื่อๆ อีสานเนาะอีสานพี่วินไหน ไปตกปลาตองแต่แบบหลายเลยลาบกินบ่ ผักบุ้งท้อง ตำบักฮุ่งฉลอง ถือเลขตีสาวเอืองโอ้ยบ่ได้บ่ได้ถือกจ้าสาวเอืองบ่ได้ซื้อค่ะ สาวเอืองบ่ได้ซื้อเด้อจ้าพี่วินไหนถูกวะเนาะ
นี่ตัวล็อกแล้ว
แบบเพิ่นถามมาเป็นคนสายสาวเอืองก็ได้ฮ้องเพลงสาววารินให้เพิ่นฟังนะพี่วินไหน เฮ็ดทอดแล้วแซ่บแห้งอ๋อพี่วินไหนทอดเอาถ้าเป็นเบาเลยก็สาวอึ่งก็ลาบแล้ว ลาบแล้วพี่วินไหนปะตองหมาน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 จริงๆเลย สวัสดีหกสิบท่านค่ะเขามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเบาเล็กไว้เนเด้อค่ะขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งผู้ติดตามหนึ่งผู้กดครับซับสไครต์ ของช่องเฮานะคะ
แล้วหนวดเจ็บเนี่ยคือยังได้ไข่เนี่ย
กินยารัดเลยค่ะ งวดนี้บ่ได้ซื้อเลยครับอ๋อสาวอึ่งบ่ได้ซื้อเด้อค่ะพี่วินไน สาวอึ่งไม่ได้เล่นหวยค่ะสาวอึ่งไม่ได้ซื้อ
จะมาจะกินยารัดเล่นมั้
แม่นจ้ะ
มันก็เจ็บเนี่ยอยู่มั้
มันก็เจ็บแนวนี้ล่ะ ไปเปิดกินยาเพียแคม
ใส่จนดิ้นเว้ย
สาววารินวันนี้ต้องกินน้ำตา
โอ้มีหอยดองมีหอยดองนำกัน
เขย่า เขย่าก่อนดื่ม เขย่าก่อนดื่มนะคะ เราก็จะมาเตรียมเครื่อง กระสมของเรา อะไร พ่อหนุ่มอุบลไม่มาเช็ดน้ำตาน้องยังรอพี่
เข้าบ้านไปเลย เข้าบ้านไป
ถึงวันจะผ่านเดือนจะคืนไปเป็นปีสาววลินคนนี้ ยังรักภักดีต่อพี่เหมือนเดิม <laughs> นี่เป็นไหนจันวะสลองถึกเลย เอาสอนมาให้แน่ หันนี่มาบ่หันกล่องจับมาบ่
ไปหันไปแล้ว
ก็เห็นอยู่เห็นอยู่ เฮาก็สิมาตำกันเลยนะคะ ส่วนผสมของเฮาอันดับแรกเฮาก็สิใส่